สภาการศึกษาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแนวทางสนับสนุนค่าใช้จ่ายเพิ่มคุณภาพการศึกษา สภาการศึกษาร่วมกับหน่วยงานจัดการศึกษาระดมร่างข้อเสนอนโยบายการใช้ทรัพยากรทางการศึกษา สภาการศึกษาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ตักบาตรสักการะพระเขี้ยวแก้วในวันมาฆบูชา คณะอนุกรรมการบูรณาการการพัฒนาเด็กปฐมวัยร่วมหารือแนวทางการขับเคลื่อนงานเน้นเชื่อมโยงฐานข้อมูลให้เข้มแข็ง สภาการศึกษาเดินหน้าวางแนวทางขับเคลื่อนการพัฒนาเด็กปฐมวัย สภาการศึกษาร่วมกับ The Standard ประยุกต์ใช้ Data Science ขับเคลื่อนองค์กรสร้างสรรค์สังคมเชิงบวก ครบรอบ 66 ปี สภาการศึกษา องค์กรคลังปัญญาขับเคลื่อนการศึกษาของประเทศด้วยองค์ความรู้
ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางของสภาการศึกษาเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญ